ชานชาลาที่สอง ชุมทางบางซื่อขบวนหนึ่งสามเก้า เคลื่อน เข้าชานชาลาแล้วครับ นำขบวนเข้าเทียบแล้วแสงไฟกำลังไหลมา เราจะเห็นแสงมาก่อนหน้าแสงจากไฟของหัวรถจักร กำลังหน้าสาดแสงมาแล้ว มาแล้วนะฮะค่อยๆเคลื่อนตัวมาขบวน หนึ่งสามเก้า ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที เคลื่อนตัวมาช้าๆนะฮะที่ชานชาลาที่สอง ตัวรถ จักรทำขบวนนั้นก็คือ GEA สี่ห้าสองสาม หน้าตาเหมือนไอรอนแมนเลยฮะ <laughs> ดู เจ้าหน้าที่ก็สับเปลี่ยนครับ แตะมือ ขบวนหนึ่งสามเก้านะฮะ ชมเจ้าหน้าที่สับเปลี่ยน ในส่วนของตู้สัมภาระนั้นก็ขน สิ่งของสัมภาระที่จะ นำฝากนำส่งไปกับขบวนนะฮะ GEA สี่ห้าสองสาม กำลังนำสิ่งของสัมภาระขึ้นขบวน ตู้บพหนะฮะ พร้อมเดินทางแล้วครับ GEA สี่ห้าสองสาม ขบวนหนึ่งสามเก้า เสียงลั่นเลยครับ ออกแล้วครับออกจากชานชาลาบางซื่อ โอ้เสียงแหลมมาก สี่ห้าสองสาม มีตู้บปสีส้มดำด้วยนะตู้ใหม่ๆเลย เก่ากว่าสีเขียวขาวนิดนึง ก็เดินทางออกจากชุมทางบางซื่อเรียบร้อยครับสำหรับขบวน หนึ่งสาม เก้า อุบลราช กรุงเทพอุบลราชธานีสำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ